สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ดีๆที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ Matebook หรือว่าผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กของทาง HUAWEI นั่นเองนะครับแต่ว่าฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ตัวนี้นะครับจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกรุ่นของโน้ตบุ๊ก HUAWEI นะครับจะใช้ได้กับเฉพาะรุ่นที่รองรับการทัชสกรีนหน้าจอได้เท่านั้นนะครับแล้วรุ่นที่ทัชสกรีนหน้าจอได้มีรุ่นอะไรบ้างนะครับปัจจุบันนี้นะครับจะมีแค่ในส่วนของตัว Matebook สิบสี่ ที่ใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับแล้วก็ Matebook สิบสี่ ที่ใช้ในส่วนของตัว ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด นะครับ Core ไอ ห้า RAM สิบหก นะฮะ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัว Matebook x pro นะครับ Matebook x pro ตัวนี้ได้ทั้งในส่วนของตัวปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า หรือว่า สองพันยี่สิบ เลย ก็เอาง่ายๆคือทุกตัวได้หมดเลยนะฮะ คราวนี้นะครับเรามาดูฟังก์ชันแล้วฟีเจอร์นี้เลยนะครับว่ามันสามารถทำอะไรบ้าง ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ตัวนี้นะครับมันเป็นลักษณะที่เราใช้ในสมาร์ทโฟนหลายๆค่ายมีคือใช้คำสั่ง Gesture Control หรือว่าท่าทางนั่นเองนะครับโดยใช้นิ้วในการสั่งการบนหน้าจอสัมผัสนั่นเองนะครับมันถึงได้เฉพาะในส่วนตัวหน้าจอที่สัมผัสได้ หน้าจอที่ไม่สามารถทัชสกรีนหน้าจอได้ก็จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์นี้ได้นะครับโดยฟังก์ชันตัวนี้นะครับเราใช้ สาม นิ้วลากไปบริเวณกลางจอนะครับลากไม่ต้องเยอะมากนะครับมันจะเรียกคำสั่งนี้ขึ้นมาเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับใช้ สาม นิ้วแบบนี้ครับลากปึ๊บ นะฮะแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับคำสั่งเขาจะขึ้นมานะครับให้เราดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับเราวาดแนวทะแยงมุมนะครับบริเวณจุดที่เราต้องการแคปหรือว่าจับภาพนะครับมันก็จะจับภาพให้เรานะครับหรือว่าเราจะลากแนวทะแยงมุมจากมุมบนซ้ายมามุมล่างขวานะครับเต็มหน้าจอมันก็จะแคปทั้งหน้าจอให้เราเลยนะครับหรือว่าเราอยากได้แคปทั้งหน้าจอเต็มๆเหมือนที่เรากดปุ่ม Print Screen แล้วก็แตะหน้าจอสองครั้งนะครับมันก็จะแคปหน้าจอเต็มๆให้เราเลยนะครับหรือเราอยากจะวาดเป็นลักษณะเส้นตามที่เราต้องการนะครับเราสามารถเป็นวาดเป็นรูปวงกลมๆได้นะครับลากไปรูปวงกลมนะครับมันก็จะเป็นเส้นปะตามที่เราวาดเลยนะครับเหมือนอยู่ในสมาร์ทโฟน HUAWEI รุ่น P-Mate เลยนะครับแล้วถ้าเราอยากยกเลิกนะครับเราแค่ ถ้าเราลากผิดนะครับเราลากขึ้นมาแล้วตวัดขึ้นมานะครับมันก็จะให้เราเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งเผื่อบางทีเราลากแคปผิดส่วนหรือว่าเราไม่ตรงจุดเราสามารถเริ่มใหม่ได้นะครับเรามาดูทีละคำสั่งเลยนะครับคำสั่งแรกเลยนะครับเราจะลากเฉพาะส่วนนะครับเราก็แค่คลิกตัวนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วเราก็ลากสมมติผมอยากได้มุมนี้ลากแค่นี้ เห็นไหมครับพอแคปเสร็จมันจะอยู่ที่มุมขวาล่างเราสามารถแตะขึ้นมาดูได้นะครับมันก็จะเห็นภาพที่เราแคปมานะครับก็เป็นจุดจุดหนึ่งตรงนี้นะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับเราสามารถที่จะถอดข้อความออกมาได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเปิดเบราว์เซอร์นะครับแล้วผมเปิดไปที่ตัว StreamYard แล้วมันมีในส่วนของตัว text ข้อความภาษาอังกฤษอยู่ผมอยากได้ข้อความตัวนี้ออกมาหรือว่าในกรณีที่มันเป็นรูปภาพแล้วมีในส่วนของตัวข้อความภาษาอังกฤษอยู่ด้านในเราอยากข้อความเราอยากได้ข้อความจากรูปภาพออกมานะครับเราสามารถใช้คำสั่ง capture แล้วก็ดึงข้อความออกมาได้นะครับใช้ สาม นิ้วลากบริเวณกลางจอก่อนนะครับเรียกคำสั่งขึ้นมาก่อนคำสั่งตัวนี้นะครับถ้าเราจำได้แล้วเราสามารถกด don't show ได้ไม่ให้มันโชว์ได้นะครับแต่ว่าผมจะให้มันโชว์ก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับผมแคปบางส่วนนะครับแคปเฉพาะในส่วนของตัวข้อความตรงนี้ อ่าพอได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดที่มุมขวาล่างเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันจะแปลในส่วนตัวภาษาหรือว่าดึงข้อความออกมาให้เราได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มุมขวาตรงนี้เป็นข้อความที่มันถอดออกมาจากภาษาอังกฤษที่มันเห็นอยู่นะฮะ ซึ่งตัวนี้จะได้แค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีน ยังไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ อย่างที่ผมบอกไปในส่วนของตัวรูปภาพไหนมีข้อความภาษาอังกฤษยาวๆ เราอยากได้ข้อความออกมาไม่อยากพิมพ์ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะแคปแล้วก็ให้เจ้าตัวคำสั่งตัวนี้มันดึงข้อความออกมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวฟังก์ชันเพิ่มเติมนอกจากการแคปนะครับ มันสามารถที่ถอดข้อความจากรูปภาพมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูคำสั่งต่อไปเลยนะครับคำสั่งต่อไปตัวนี้นะครับเลือกเรียกคำสั่งก่อนนะครับสามนิ้วก่อนทุกครั้งเราต้องเรียกคำสั่งโดยใช้สามนิ้วก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เรียกใช้คำสั่งที่สองนะครับ ผมจะแคปทั้งหน้าต่างกว้างๆนะครับ ผมก็ลากแนวทะแยงมุมกว้างๆลงมาเลยนะครับอ่าแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะได้ตามที่เราลากมาเลยกว้างๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็จะไม่ได้ทั้ง Windows ซะทีเดียวนะครับ ถ้าเราอยากได้ทั้งหน้าจอหรือ Windows เลยนะครับ ให้เราใช้ในส่วนของตัวการแตะสองครั้งก็คือคำสั่งที่สามนะครับ เรามาดูกันครับ เหมือนเดิมครับ เรียกคำสั่งก่อนครับ สามนิ้วลากลงมา หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาใช้วิธีการแตะนิ้วหนึ่งนิ้วนะครับ แตะไปที่หน้าจอสองครั้ง แตะสองครั้งเบาๆนะครับ มันก็จะแคปให้เรา คราวนี้มันคำสั่งตัวนี้ครับ มันจะเหมือน print screen เลยนะครับ มันจะได้เต็มหน้าจอเลย นี่ฮะ มันจะได้เต็มทั้งหน้าจอเหมือน print screen เลยนะครับ แล้วก็คำสั่งต่อมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรียกคำสั่งก่อนนะครับ สามนิ้วลากลงมา ไม่ต้องยาวมากนะครับ ลากสั้นๆพอ แล้วรอสักครู่หนึ่ง อ่า คราวนี้ก็บอก custom นะครับ ก็คือลากเป็นเส้นกลมๆตามที่เราต้องการนะครับ ดูนะฮะ เมื่อกี้เป็นสี่เหลี่ยมครับ กลมๆปึ๊บมานะครับ ตามที่เราต้องการ นี่ครับ คราวนี้ในส่วนตัวรูปที่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นรูปภาพแบบตามเส้นที่เราวาดเลย มันก็จะเป็นวงกลมที่ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนิ้วมือเราเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็คำสั่งสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งในส่วนตัวถ้าเราลากแคปผิด เราอยากยกเลิกทำใหม่นะครับ เราสามารถตวัดขึ้นได้นะครับ เรียกคำสั่งเหมือนเดิมนะครับ เรียกคำสั่งขึ้นมาก่อน สามนิ้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราลากแนวทะแยงมุมแล้วตวัดขึ้น เช่นผมจะเขาเรียกว่าจะแคปบางส่วนแต่ผมแคปผิดข้อความหายไป ผมแค่ตวัดขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับ พอตวัดขึ้นมันจะเริ่มใหม่นะครับ โดยที่ไม่ออกจากหน้านี้เราก็แค่เราก็แค่ลากใหม่ได้เลยอ่าถ้าไม่พอใจก็ตวัดขึ้นใหม่ แค่นี้นะครับ มันก็จะให้เราทำซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งจนที่เราพอใจ แล้วก็ปล่อยได้เลยนี่ฮะ อันนี้ก็คือทั้ง สี่ห้า คำสั่งที่มีอยู่ในส่วนของตัวฟังก์ชัน Gesture Control นะครับ คราวนี้รูปภาพที่เราแคปเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ มันจะไปอยู่ในส่วนของตัว ไดรฟ์ D นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ HUAWEI Share นะครับ อยู่ที่ ไดรฟ์ D นะครับ แล้วก็โฟ โฟลเดอร์ HUAWEI Share นะครับแล้วก็จะมีในตัวนี้จะมีคำว่า Screenshot แตะเข้าไปเราจะเจอ screenshot ที่เราแคปมาเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับก็จะมีรูปภาพทั้งหมดที่เราแคปมาจะอยู่ในนี้นะครับใน screenshot ในส่วนของตัวโฟลเดอร์ HUAWEI Share อีกทีหนึ่งนะครับใน Drive D นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่อยู่ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ Matebook ของทาง HUAWEI รุ่นที่รองรับการทัชสกรีนหน้าจอได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้อยู่ลองใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับแล้วก็ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ